รอยสักที่มีลักษณะแบบนี้นะครับไม่ใช่รอยสักที่ติดเชื้อนะครับคือผมเห็นสำนักงานข่าวหลายๆสำนักงานนะครับเอารูปนี้ไปลงแล้วบอกว่ามันเป็นรอยสักที่ติดเชื้อจริงๆแล้วมันไม่ใช่รอยสักที่ติดเชื้อนะครับมันคือรอยสักที่อักเสบครับเพื่อนๆถ้าเกิด รอยสักที่ติดเชื้อครับมันจะเป็นตุ่มนะครับเป็นตุ่มเป็นหนองแต่ว่ารอยสักอันนี้มันไม่มีการเป็นตุ่มเป็นหนองนะครับก็คือมันเป็นรอยสักที่อักเสบเฉยๆนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่ช่างสักเขาสักย้ำเยอะเกินไปครับพอสักย้ำเยอะครับมันก็เลยทำให้ผิวหนังอักเสบหรือว่าใช้ไฟแรงครับไฟแรงก็มันจะทำให้เข็มสักลายครับสโตรกขึ้นลงไวนะครับมันก็เลยทำให้ผิวหนัง เป็นแผลอักเสบได้ง่ายพอเป็นแผลอักเสบครับมันก็เลยเป็นหนองแล้วก็มีอาการบวมแดงอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละส่วนบริเวณที่สีมันไม่ค่อยติดครับก็คือ ช่างสักเขาอาจจะสักตื้นเกินไปนะครับถ้าเกิดสักตื้นครับสีมันจะติดอยู่แค่บริเวณหนังกำพร้าครับพอเวลาที่รอยสักมันตกสะเก็ดไปหนังกำพร้ามันก็จะหลุดไปด้วยครับแล้วสีที่ติดอยู่กับหนังกำพร้าครับมันก็จะหลุดไปกับหนังกำพร้าครับมันก็เลยทำให้สีจางครับแต่ถ้าเกิดสักลึกลงไปครับสีมันก็จะเข้าไปฝังไว้ลึกครับ พอสีมันเข้าไปฝังลึกครับพอเวลาที่รอยสักมันตกสะเก็ดไปครับมันก็ ไอหนังกำพร้ามันก็ยังหลุดไปปกตินั่นแหละแต่ว่าสีที่มัน ยังเหลืออยู่ใต้หนังกำพร้านะครับมันก็ยังเหลืออยู่ปกติเหมือนกันมันก็เลยทำให้สีเข้มแต่ถ้าเกิดสักตื้นครับสีมันหลุดไปกับหนังกำพร้ามันก็เลยจางครับ ส่วนรอยสักที่ติดเชื้อนะครับมันก็จะมีลักษณะที่เป็นตุ่มแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดอยากจะให้มันสักติดง่ายนะครับก็คือบริเวณที่ผิวบางๆนะครับก็แนะนำความยาวของเข็มอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับก็อย่างเช่นบริเวณที่ผิวบางก็อย่างเช่นข้อพับท้องแขนอะไรแบบนี้นะครับผิวบางก็แนะนำความยาวของเข็มอยู่ที่ 2.5 มิลถึง 3 มิลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผิวปกติอย่างเช่นหน้าอกแขนขาอะไรแบบนี้ครับก็แนะนำความยาวของเข็มที่ 3 มิลถึง 3.5 มิลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบริเวณที่หนังกำพร้าหนาๆครับอย่างเช่น ข้อศอกหลังเท้าหลังมืออะไรแบบนี้ครับหนังกำพร้าหนาๆก็แนะนำความยาวของเข็มอยู่ที่ 3.5 มิลขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดถึง 4 มิลครับถ้าเกิดบริเวณไหนที่มันหนังกำพร้าหนามากๆเลยนะครับก็แนะนำเป็น 4.5 มิลเลยก็ได้นะครับ <coughs> ถ้าเกิดสักตื้นครับก็อย่างที่บอกครับสีมันฝังอยู่แค่หนังกำพร้าพอเวลาที่รอยสักตกสะเก็ดไปสีมันก็จะหลุดไปกับหนังกำพร้าด้วยทำให้สีเหลืออยู่ในผิวหนังแค่นิดเดียวครับมันก็เลยทำให้สีจางแล้วก็ทำให้สักติดยากด้วยนะครับโอเคครับถ้าเกิดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการสักลายอีกผมก็เชิญคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ